ก็วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวหัวหิน ที่ถัดไปที่เราจะไปก็คือร้านชาเขียวที่ร้านเนี้ย ไม่มีบน Google Maps เรามาดูนะคะวันนักว้า
เบา
อันนี้ดีมากผมชอบอันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนเซย์อะตอมครับตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บนทางด่วนนะคะกำลังเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครก็วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวหัวหิน ตามสไตล์ออนนี่หัวหิน ที่จะพาไปเปิดร้านลับ ที่ยังไม่มีบน Google Maps หัวหินอยู่ในจังหวัดประจวบนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ไปเที่ยวแล้วล่าสุดไปเที่ยวตามสไตล์สาวประจวบสาวหัวหินออนนี่หัวหินนะคะ ไป โอ้ยไม่เห็น อันนี้คือฟุตในกล้องหนู หนูจะโชว์ทะเลให้ดู ก็คือร้านอยู่ติดทะเลเลย อาจจะถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เป็นเด็กถือกล้องเองอะวันนี้ แน่นอนนะคะว่าถ้าตามมาหัวหินร้านนี้ก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน นอกจากจะมีวิวสวยๆแล้วอาหารก็อร่อยเหมือนกันนะ ที่นี่คือร้านเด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 นดีเล็กบิสโตรนะคะ ตอนแรกก่อนหนูจะมาหนูอ่านว่าดีเล็กบิสโตรเสร็จแล้วแบบพี่เขาบอกว่า อ่านว่าดีเล็กนะคะ ไม่ใช่ดีเล็ก <laughs> ดีเล็กเอ็กกับตั้มใบนะคะ ก็คือเป็นร้านกาแฟทุกคนเขาจะ drip กาแฟให้ดูแบบสดๆเลย แต่หนูอ่ะเป็นคนไม่กินกาแฟใช่ป่ะหนูเลยกะว่าจะบอกพี่เจ้าของร้านว่าขอกาแฟอะไรก็ได้ที่หนูกินได้สำหรับคนที่ไม่ค่อยกินกาแฟ เดี๋ยวพาไปดูข้างในเตรียมพร้อมแล้ว คือหนูจะบอกพี่เขาว่าพี่คะหนูขอลอง drip เองได้ไหมไม่รู้ได้ไหมนะแต่เตรียมพร้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาอะไรดีครับ
หนูอยากกินกาแฟ แต่ว่าปกติหนูไม่กินกาแฟ
ได้
แล้วหนูขอลอง drip เองได้ไหมคะ
ได้
แก้วหนึ่งละกันแก้วเดียวพอเผื่อกินไม่ได้
จะใส่อันนี้นะครับ
ใส่นิด
ใส่อันนี้เลย
อุ้ยเกิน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 
ลองบดไหม
บดค่ะ
อ่ะ ลองดูบด
จัดไป
บุ่นไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ
หมุนไปเรื่อยๆ แล้วถ้าหนูหมุนแล้วเครื่องปลิวไปทำไง
ก็ไปเก็บให้ด้วย
ปลิว ก็ไปเก็บให้ด้วย
ก็ไปเก็บให้ด้วยได้เลย
เฮ้ยได้แล้ว
หมุนจนไม่ให้มีเสียงกาแฟออก
โอ้ยยังมีอยู่นิดนึงนี่ไง
ใช่
ฮ่าฮ่าฮ่า
เราก็จะมาล้างฟิลเตอร์กัน
สุดเท่
เพราะว่าจะทำเป็นทรงกรวย
เหมือนในนี่เลยกระดาษแบบกระดาษทดลอง
เทให้มันเปียกๆแบบนี้
เปียก
เราก็จะทำให้กระดาษกับฟิลเตอร์เนี่ยมันติดกัน เราก็จะทิ้งน้ำตัวนี้ไปก่อน
ทิ้ง อุ้ย
แสดงว่าเมื่อกี้บดไม่หมด
อุ้ย หมดไม่หมดหน้า เขินเลยปิ้ง
แล้วก็จะออกมา 20 กรัมเท่ากับที่เราบดไปเมื่อสักครู่นี้ ลอง drip ไหมจับกาได้เลย เทตรงกลางก่อนแล้วค่อยหมุนเป็น
เทตรงกลาง
ขวดหอย
อ้าวเอาแล้ว
ฝึกมือไปเรื่อยๆ ค่อยๆเท ค่อยๆเท ค่อยๆให้มันซึมไปเรื่อยๆ
เรามาดูนะคะวันหนักว้า
เบาๆ ค่อยๆเท ให้มันเป็นเส้นเล็กที่สุดไง เส้นเล็กมันก็จะประมาณนี้จริงๆแล้วมันก็จะเส้นเบาๆ นิดเดียวประมาณ
อินเสิร์ตภาพเส้นเล็กอะตอมค่ะ
ใช้นมประมาณ
พี่เขาบอกว่าต่อให้เราดิบผิดแต่มันก็กินได้แต่ว่าแค่มันอร่อยเบาอีกเรื่องวันหนักว้า
เบาๆ ฝึกมือไปเรื่อยๆ เทได้เลย เอาอันนี้เทใส่
สวยงามพร้อมเสิร์ฟนะคะทำใบ อ๋อกาแฟดริปเองนะคะทุกคนอาจจะงงว่าทำไมอยู่ๆทำไมถึงมาเอกกับร้านดีเล็กเรียกได้ว่าเป็นร้านใหม่ที่ย้ายที่ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ จริงๆเราอยู่ที่โรงแรม ดีเฮาส์หัวหิน แต่ว่าเราก็มีเพื่อนมีคาเฟ่เยอะๆ เราก็แบบอ่ะไปเอ็กไว้เรื่อยๆ หลายๆที่เพื่อที่จะแบบความหลากหลาย
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าอยากกินนะคะทุกคนดูเพจร้านมาก่อนนะคะว่าวันนี้ร้านเปิดที่ไหนร้านเปิดวันไหนบ้างคะ
แล้วเปิดวันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
เพราะฉะนั้นใครอยากมาลองก็มาลองได้นะคะตอนนี้หนูก็จะลองแล้วหนึ่ง ลองเลย
เราจะคนให้มันเข้ากันก่อน
ทุกคนวันนี้เราเป็นนักเรียนเราก็ต้องให้พี่เจ้าของร้านชิมก่อนนะคะว่ามันได้เรื่องไหม
มันดิบเร็วไปมั้งรสชาติมันก็เลยแอบจางไปนิดนึง
โอ๊ยหกเลย
นิดนึงนิดนึงฝึกมือไปเรื่อยๆ
<laughs> บอกเลยว่าดริปกาแฟต้องใช้ฝีมือค่ะชิมก่อนก่อนโม หนูว่านะทุกคนมันต้องเปรียบเทียบอันที่พี่เขาทำกับอันที่หนูทำคือแบบคือมันเป็นกลิ่นกาแฟที่มันหอมเหมือนกันนะแต่รสชาติมันไม่เหมือนกันอะแบบ เศร้าอะคือหนูเอาจริงนะหนูรู้สึกว่าหนูทำไม่อร่อยอะ <laughs> ฝากร้านไหมคะฝากร้าน
ตั้มใบนะครับผมเปิดร้านเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็อย่างที่ตอมบอกไปว่าเราจะไปที่ไหนวันไหนก็อย่าลืมติดตามในเพจนะครับ
ทุกคนอย่าลืมมาลองนะว่ากาแฟที่พี่เขาดริปว่าอร่อยทุกคนอย่าได้กินที่หนูทำเลยขอร้อง อันนี้คือเค้กมันม่วงของร้านดีเล็กนะคะคนจริงๆร้านดีเล็กอ่ะเขาเป็นร้านที่มีขายทั้งน้ำขนมเค้กแล้วก็ทั้งอาหารคาวนะคะแต่ด้วยความที่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารคาวกันอีกร้านหนึ่งที่หนูจองไว้นะคะเราก็เลยจะกินเค้กไปก่อนก็คือเรียกได้ว่าเค้กนำหน้านะคะอันนี้คือเค้กมันม่วงนะคะ ก็เป็นชั้นเค้กปกติเลย ตรงกลางมันเป็นมะพร้าว นี่ตรงนี้เป็นมะพร้าวอร่อยอ่ะลืมบอกว่าร้านนี้มีไอติมประจำฤดูกาลด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เป็นทุเรียนก็คือแม่แกคือเปิดออกมาคือแบบเขาเปิดให้ดมก็คือ โอ้ทุเรียนถ้าใครชอบกินทุเรียนน่าจะชอบแต่บอกเลยตรงนี้ว่าอะตอมไม่ได้ชอบกินทุเรียนแต่มันน่ากินนะมันดูเป็นแบบว่าไอติมทำใหม่อะทุกคนไอติมแบบทำสดมาลองกันได้นะคะมาลองกันได้ ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านน้องเจเจแล้วนะคะ ก็เป็นร้านอาหารไทยนะคะสไตล์แบบพื้นบ้านพื้นบ้านนิดนึง local นะคะ ที่สำคัญคือราคาดีมากทุกคนร้านนี้ แล้วก็อร่อย คือวันนี้หนูสั่งหอยเชลล์ผัดชากุ้งกระเทียมยำยอดมะพร้าวไปยำยอดมะพร้าวอร่อยมากทุกคน แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือเมื่อกี้เขาเดินมาบอกว่ายำยอดมะพร้าวหมดหนูแบบ อย่างน้อยหนูก็ยังมีน้องหอยเชลล์ผัดชา แล้วก็ร้านน้องเจเจร้านนี้นะคะ อยู่ในซอยหัวหิน 45 นะคะ ถ้าเกิดเข้าจากหน้าซอยก็จะอยู่ซ้ายมือเลย จอดรถในร้านก็ได้หน้าร้านก็ได้นะคะจอดได้หมดเลยแล้วก็เดินเข้ามาในร้านทุกคน แล้วก็ที่สำคัญมากๆมากๆมากๆต้องโทรมาจองก่อนนะคะ ถ้าไม่จองไม่ได้กินนะคะ ทุกคนบอกเลยเพราะว่าเดินเข้ามาในร้านคือทุกโต๊ะมีแปะชื่อไว้หมดเลยว่าเอ้ยเราต้องจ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 องเดี๋ยวเราหันมาแป๊บหนึง เจ๊แดนกุ้งกระเทียมเจ๊แดนหอยเชลล์ผัดชากินเลย คือเมื่อกี้เขาบอกว่ายำยอดมะพร้าวไม่มีหนูก็เลยบอกเขาว่างั้นเอายำทะเลแทนก็ได้ ชิมหอยเชลล์ มันน่ากินมากน่ากินมากๆมากๆโฟกัสแล้ว อร่อยมาก ทุกคนหอยเชลล์เขาสดมากเลยอะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความแบบจุยซี่อะ หอยเชลล์ผัดชาร้านนี้หัวใจนะคะทุกคนหัวใจใส่หัวใจให้ด้วย อุ้ย อุ้ยเปลือกกุ้งกระเด็นไปตรงนู้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น กุ้งกระเทียม กุ้งเด้งมาก อร่อยทั้งคู่เลย เรียกได้ว่ากินแบบไม่วางช้อนนะคะ หนูเอง น่ากินมากเลยปลาหมึกไหม เค็มเปรี้ยวหวานพอดีมาก แล้วก็ปลาหมึกเขาลวกสุกพอดีนะคะ ทุกคนคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงอะตอมsayหิว <laughs> กินข้าวหมดไปจานหนึ่งแล้วเพิ่งจะ sayหิว โอเคสองจานเมนูก่อนหน้านี้ และอันนี้คือจานใหม่ บอกเลยว่าหมดแน่ อร่อยมากหนูชอบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ ที่ถัดไปที่เราจะไปก็คือ ร้านชาเขียวที่ร้านเนี้ย ไม่มีบน Google Maps หาบน Google Maps ไม่เจอแน่นอนบอกเลย แต่หนูจะพาไป อยู่ข้างๆร้านอินุนะคะ เป็นร้านแบบคาเฟ่มา เพราะฉะนั้น ไปเลย อย่าได้ช้า ซอยหัวหิน 51 นะคะ เข้ามาเลย มียิมด้วย นี่พอเราเลี้ยวเข้ามาแล้วพอถึงแล้ว ร้านชาเขียวที่อยากกินแต่ว่า ปิด ไม่มีสงสัยเขาปิดสงกรานต์ไม่เป็นไรทุกคนแต่ว่าร้านเนี้ยมันเป็นชาเขียวแบบชงๆอย่างเงี้ยที่มันเขาเรียกว่าอะไรที่มันอยู่ในถ้วยๆแล้วก็ดีดีเดี๋ยวไว้ถ้ารอบหน้าได้มาหัวหินอีกจะกลับมาใหม่เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูแต่ว่าวันนี้ก็นกบินว่อนเลย เรายังมีอีกหลายร้านเลยแต่ว่าเดี๋ยวพาไปอีกร้านหนึ่งแทนละกันจากที่เรานกร้านชื่อร้านอะไรนะนอมที่เป็นร้านชาเขียวนะคะที่เป็นร้านชาเขียวชงตอนนี้เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปร้านชิฟฟ่อนแทนซึ่งอยู่ไม่ไกลมากจากตรงนี้นะแต่ร้านนี้น่าจะมีบน Google Maps แปะเลยแปะตรุมคือคลิปนี้มันอาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะเพราะว่าหนูอะอยากให้มันเป็น inner แบบ vlog อะ ซึ่งเวลามันเป็น vlog อะส่วนมากเราก็ต้องแบบถ่ายเองถูกไหมมันก็เลยอาจจะ เอาง่ายก็คือบางฟุตอาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าหนู นั่นแหละนี่ร้านนี้ มีเขียนแล้วข้างบนว่าชิฟฟ่อนเค้กโอเคอ่านนี้ออกแป๊บนึง ชาดา นี่คือร้านชิฟฟ่อนเค้กนะคะทุกคนก็คือร้านเนี้ยเค้กอร่อยนะคะหนูก็เลยจะพามาซื้อเค้กสิ่งที่เขาแนะนำมากๆเลยก็คือบานอฟฟี่เค้กนะคะก็เดี๋ยวจะไปซื้อแต่ว่าเมื่อกี้แอบเข้าไปดูมาแล้วคือที่นั่งมันเต็มนะคะก็เลยจะหิ้วขึ้นรถไป กินบนรถแล้วกันเพื่อความสะดวกสบายของเรา ได้พื้นที่ในการกินแล้วคือหนูอ่ะหิ้วมาแล้วเค้กมันเป็นแบบเนี้ย ไม่รู้รอดหรือเปล่าขอดูอุ้ย อย่างน้อยๆน้องก็ยังไม่เละนะคะอุ้ยถุงปิวมีประมาณ 2-3 คนที่แนะนำสิ่งนี้นะคะทุกคน นี่คือบานทอฟฟี่คือมันมองไม่เห็นนะแต่อยากให้เห็นต้องทำยังไงหรอคือน่ากินมาก อุ้ยหอมมาก ผมก็ไปเข้าคอ เหมือนเล่นโจ๊กอะแต่เปล่าคือเมื่อกี้เหมือนกำลังเอาเข้าปากแล้วเหมือนลมมันพัด เข้าคอไปเลยแต่กล้วยอร่อยจัง ต่อไปเค้กแครอทแน่ โอ้โห เค้กแครอท มันมีรสชาติเปรี้ยวๆด้วยมันเปรี้ยวจากอะไรอะน่าจะครีมชีสหรือเปล่าเฮ้ยอร่อยอะทุกคนคือร้านนี้ดีมากจริงแบบควรมากินอะควรมากินอะเนื้อเค้กจะร่วนๆหน่อยแล้วก็ครีมก็จะหอมชีสอะ แล้วมันมีรสชาติเปรี้ยวๆมันคือชีสเปรี้ยวๆมันคือรสชาติอะไรนะอร่อยจังโอเคตั้งแต่กินมาวันนี้มีอะไรไม่อร่อยบ้างนี่ที่เจ้าของร้านอะก็คือแบบจบหลักสูตรเค้กมาจากออสเตรเลียใช่ไหมคะเค้กอะรสชาติแบบดีอะทุกคนใครมาหัวหินอย่าลืมมาลองนะคะแล้วก็โอ๊ยกระเด็นอัลมอนด์ทาร์ต อันนี้อัลมอนด์ทาร์ต ข้างในนี่เหมือนเป็นบลูเบอร์รี่ อันนี้ดีมากผมชอบอันนี้ไม่เคยกินแอลมอนด์ทาร์ตที่รสชาติแบบนี้เลยหัวใจสามทีหัวใจ คือมันเป็นเนื้อทาร์ตแบบไม่นิ่มไม่แข็งอะแล้วข้างหลังตรงเนี้ยกรอบมากคืออันเนี้ยคือข้างบนเมื่อกี้ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นแอลมอนด์ข้างบนใช่ไหมแล้วชั้นตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าเค้กที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเปียกๆนิดนึงอะตามสไตล์ทาร์ตนะคะแล้วตรงเนี้ยเป็นบลูเบอร์รี่ทุกคนข้างล่างก็เป็นทาร์ตแข็งๆพอกินลงกันมันอร่อยมากมันอร่อยมากดีมากร้านชิฟฟ่อนเค้กนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะ เรามาหัวหินกันใช่ไหมตอมพาทุกคนมาหัวหินตามสไตล์ออนนี่หัวหิน 2022 ก็คือเป็นร้านที่ พี่สาวหนูนะคะ ที่อยู่ที่หัวหินแนะนำมา ซึ่งก็คือเรียกได้ว่าอร่อยทุกร้านเลยทุกคนเริ่มตั้งแต่ร้านแรกที่เรามาถึงหัวหินในวันนี้นะคะชื่อร้านว่าดีเล็กนะคะ อยู่ในนาลีพิลมนะคะ ก็คือพอเข้ามาปุ๊บใช่ไหมคะ มันก็จะเจอแบบว่านู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นก่อนเสร็จแล้วร้านก็จะอยู่ข้างในที่ติดทะเลทุกคนแล้วก็ไปกินข้าวกันที่ร้านน้องน้องเจเจนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยพื้นบ้าน คือร้านเนี้ยที่เขาแบบว่าค่อนข้างดังเพราะว่ามันเป็นร้าน local ที่อาหารอร่อย แล้วก็รสชาติถูกปากที่สำคัญคือถูกมาก วันนี้หนูกินมา 3 อย่างใช่ไหมคะแค่460เอง ก็คือมีข้าว มีน้ำ มีกับข้าว3อย่างนะคะ ก็ถ้าเกิดจะไปร้านนี้นะคะ อย่าลืมโทรจองก่อนด้วย ไปร้านชิฟฟ่อนเค้กซึ่งเค้กอร่อยมากเพิ่งกินไปเมื่อกี้ เรียกได้ว่าหมด กินคนเดียว 3 ชิ้นก็หมดเลยอะบ้าไปแล้ว แต่ใดๆก็คือวันนี้ก็คือดี และที่สำคัญคืออากาศร้อนมาก พอได้มานั่งริมทะเลก็รู้สึกว่าบรรยากาศดีขึ้นนะคะ เย็นฉ่ำชื่นใจ หวังว่าชอบคลิปนี้กันนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งช่องเซย์อะตอมด้วยนะคะ บ๊ายบาย